ก็เข้าไปเจอแชท โม save แชทอัดหน้าแจ็คไว้อ่ะ15 นาทีกว่าๆมีแต่แชทไม่มีรูปภาพอะไรแต่มี15 นาทีกว่าๆที่โมอะแชทคุยกับใครอยู่และแอบอัดหน้า
มันบันทึกหน้าจอมันกดบันทึกหน้าจอแล้วก็เลื่อนแชทไปเรื่อยๆ
บันทึกหน้าจอ เออเลื่อนไปเรื่อยๆ15 นาทีมันกว่ามันคิดดูสิยาวเท่าไหร่
ยาวดิโอ้โหน่าจะโอ้โห แล้วมันบันทึกไว้ทำไมเรื่อง
แต่ไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียวนะอีกหลายคนอ่ะมันบันทึกไว้ ทุกคนเลยมันเขียนไว้ทุกคนเลยอันนี้เป็นอย่างนี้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 มันเขียน
อันนี้คือบันทึกตอนที่โมยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้นใช่ไหม
ใช่คนที่มีรหัสเครื่องแตงโมก็คือกติก
เออ ใช่
สามารถจะเข้าเครื่องแตงโมได้หมดและสามารถจะเข้าบัญชีแตงโมได้หมด แต่มึงรู้เปล่า หลังจากกูลงไลฟ์เสร็จอ่ะกูเข้าไปในเครื่องแตงโมแล้วกูก็แบบก่อนที่กูก็จะเข้านอนกูก็เข้าไปในเครื่องแตงโมที่กูโคลนนิ่งไว้นะกูก็เข้าไปดู
เออ เออ
แตงโมคุยกับไม่รู้กี่คนนะแต่หนึ่งในนั้นอ่ะ แม่งมีชื่อเสียงแต่ขอ เลี้ยงดูแตงโม เดือนละเท่าไหร่นะเมื่อวานอ่ะแสนเท่าไหร่นะ120,000ใช่ไหม120,000
120,000
120,000จะจ่ายให้เดือนละ120,000แล้วมันเขียนอะไรอีกนะมีอะไรด้วยเดือนหนึ่งกี่ครั้งนะ เดือนหนึ่ง3 ครั้งเออ ฮะ อะไรนะพูดสิ เดือนหนึ่งสามไม่ต้องอายเดือนหนึ่ง3 ครั้งหรือว่าอะไร หรือว่าวันละ3 ครั้ง อ๋อเดือนละ3 ครั้ง
เหลือ3 ครั้ง
ครั้งละ3 ชั่วโมง
อันนี้ โอ้ เป็นดาราเหรอ
อ่า
แล้วโมโอเค เป็นดาราแก่แล้วยัง
ยัง
ไม่แก่ด้วย ดังไหม
อืม
ดังไหมดาราคนเนี้ย
น่าจะเดี๋ยวต้องดูก่อน มือถืออยู่ไหนมือถืออยู่นู่น มือถืออยู่ไหนวะ มันจะอยู่ใน ใครล่ะครับใครเอาชื่อผมไปส่งอะไรไปหาใครอ่ะ ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยส่งอะไรไปหาใครทั้งนั้น อยู่ในนั้นแหละอยู่ในวิดีโอเข้าไปดูในวิดีโอก็ได้ เขาบอกว่ามีกระเทยหัวล้านอะไรนั่นน่ะบอกว่ามีบังแจ็คส่งคลิปนี้มาให้ผมเปิด แล้วผมก็เปิด เมืองกูไม่รู้จักเขา ไม่เคยคุย
มึงไม่เปิดอะไรให้เขาดูอีกอะ
ไม่มีอ่ะ
เปล่า ยังไม่เปิดเยอะ
This guy said he used your name. คุณซาน่าใครล่ะครับแท็กชื่อเขามาเลยให้เขาเขียนชื่อมา ผมไม่รู้จักไม่เคยคุย ผมไม่เคยคุยไม่รู้จักด้วยครับ ฮะ
แอบอ้างป่ะมึงแอบอ้างมึงแหละอ้างชื่อมึงป่ะวะ
แอบอ้างกูคิดว่าจะไปเปิดอะไรมั่วซั่วแล้วหาว่ากูเป็นคนส่งให้
ไอ้แจ็คนะจะเล่าให้ฟังนะครับทุกคนบางสิ่งบางอย่างแจ็คมาเล่าให้ฟังอ่ะผมก็ไม่ได้รู้หรือเห็นเปิดประจำแจ็คก็ไม่ได้เปิดให้ดูทุกคนหรือว่าอะไรอย่างนี้ง่ายๆนะครับผมบางอย่างผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับแจ็คมันเลือกเกิดแล้วก็เลือกที่จะเก็บความลับแล้วก็เลือกจะเก็บข้อมูลส่วนตัวบางอย่างที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวของโมหรืออะไรแบบนี้จริงๆมันไม่ได้ส่งให้ใครแป๊บนึงบางทีมันพูดไม่อะไรวะก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันมันไม่ได้บอกใครซีซัวเพราะฉะนั้นใครเอาชื่อไอ้แจ็คไปอ้างนะผมว่าต้องกรองดีๆนะระวังหน่อย เพราะว่าแจ็คอะ character มันคือออกแนวเป็นคนแฉเป็นคนพูดเป็นคนแบบข้อมูลมันเยอะคนแม่งก็อ้างโอ้เนี่ยรู้มาจากบางแจ็คบางแจ็คพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เยอะมึงแจ็คก็จะกูป่ะ มันอ้างได้มันพูดได้มันก็ต้องระวังตรงนี้คนฟังก็ต้องระวังด้วยนะครับ
คืออะไรที่ไม่เห็นหรือไม่ฟังจากปากผมในไลฟ์นี้ มันก็ไม่ใช่แล้ว มัน อย่างเช่นเนี่ยกูเจอหลักฐานมาเรียบร้อย ว่าอีกติกอะ รับเงินรับงานขายเด็ก
รับเองเป็นเอเจนซี่เป็น
ฮะ
agent
เป็นเอเจนซี่ที่ ค้ามนุษย์ละน่าจะค้ามนุษย์นะเขาใช้คำว่าค้ามนุษย์ใช่ไหม
เข้าใจใช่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 
อีนี่แหละ กูเจอหลักฐานมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แต่อันนี้น่าจะสมมติเป็นเรื่องการค้ามนุษย์อะไรต่างๆนานาเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคดี
อีกอันหนึ่ง
คดีอีกอันหนึ่งอาจจะต้องพิจารณาดูว่า ทาง DSI จะสามารถจะเรียกตัวมันมาได้ไหม เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับศาล
อ๋อเข้าใจไม่อันนี้ไม่เกี่ยวกับคดีของโมนะครับแต่ว่ามันจะมีอะไรที่มันเพิ่มเติมอีก
อ่า
ปกติแล้วเนี่ยหัวขนาดนี้แต่ตอนนี้หัวขนาดนี้แล้วคืออะไรรู้ป่ะติดคุกหัวโต
อืม
นี่ตอนนี้หัวขนาดนี้ตอนนี้นี่หัวขนาดนี้แล้วนี่เกินจอแล้วนี่เพราะว่าติดคุกหัวโตคุณผู้ชม
ไม่ โกหกครั้งหนึ่งต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆมึงเข้าใจปะ
อ๋อถูกต้องมันต้องต่อไปเรื่อยๆจนแบบไม่รู้ว่าจะ จนกว่าจะจบอ่ะหรือว่าจนกว่าพวกกูจะรู้ความจริงมึงถึงหยุดไงเข้าใจไหม
โกหกไปเรื่อยๆอ่ะแบบโกหกอ่ะ ไม่รู้จะโกหกไปถึงไหน
ใช่
เออไม่รู้จะโกหกไปถึงไหนอ่ะ ไม่ทราบเลย
ไกลปะไกลเลยแล้ว
ก็อยู่น่าจะอยู่แถวนี้แหละวิดีโอเนี้ยอยู่แถวนี้แหละในวิดีโอนั้นอ่ะ
ครับพี่อ้วนสวัสดีครับพี่อ้วน
แตงโมก็มีรูปภาพตั้งเยอะ ไม่รู้ถ่ายอะไรนักหนาเซฟรูปภาพอะไรมาเยอะมาก
อันมึงบ่นใครมึงบ่นใคร
บ่นแตงโมอ่ะจะเซฟทำไมเยอะ
โทรศัพท์มันกี่เทราไบต์วะไอโบ1 เทราไบต์เหรอ
ไม่ที่กูอ่ะ backup ไว้อ่ะ2 เทราไบต์
แล้วมันก็ซื้อให้ข่าวเพิ่มใช่ป่ะ
ใช่
มีข่าวเพื่อเก็บพื้นที่เยอะ
ใช่มันเป็นที่เยอะอ่ะ แล้วก็อีกเรื่องอีก2 เทราไบต์เต็มไปแล้วนะ
ขอบคุณครับพี่อ้วน โอ้
เครื่องอีก2 เทราไบต์เต็มไปแล้วนะเดี๋ยวกูให้ดู เดี๋ยวกูให้ดู
ครับพี่อ้วนแม่อ้วนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ
อะไรนะ
เกลียดสีเก่งอ่ะแจ็ค
อะไรนะ
เกลียดสีเก่งอ่ะแมทกับสีนี่แมทกับสีนี่สีม่วงเลย
อยู่ในนี้แหละ ก็กูหาไม่เจอ อะไรกูหาไม่เจอ เนี่ยทุกคนเขาบอกว่าเออแฟนบังแจ็คน่ารักนี่ไงน่ารักกูหาไม่เจอ อยู่ในนี่แหละ อันเนี้ย
ขอบคุณมากครับเพื่อน
เครื่องเนี้ยเต็มไปแล้ว เครื่องเนี้ยมันเต็มไปแล้ว
เต็มแล้วหนึ่งอัน
2 เทราไบต์ มึงคิดดูสิ ว่าอันนั้นเต็มไปแล้วเหลืออีกอันนึง เหลืออีกอันนึงอ่ะ คือข้อมูลมันอะเยอะ
เยอะ
รวมมา4 เทราไบต์
โอ้โห อีโบมันถ่ายนะแต่โบมันถ่ายรูปเยอะจริงถ่ายรูปถ่ายเยอะเพราะว่ามันถ่ายเออมันถ่ายเยอะ
แต่เจอแบบ คือเจอข้อมูลเกี่ยวกับไอ้กติกกับกูตาสว่างเลยห่าอีนี่นี่รับงานจริงว่ะ คือว่า
อืม
เมื่อกี้นะคืออย่างนี้นะมึง อันนี้เรารู้กันแค่นี้นะครับทุกคน คือเมื่อกี้นะกูเข้าไปดูเครื่องแตงโมตอนเช้าตอนเวลากูหลับเข้าไปในห้องกูก็แล้วแบบนอนบนเตียงกูก็เข้าไปเลื่อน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 ดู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 พอกูดูอยู่ ปุ๊บแล้วกูก็เข้าไปเจอแชท โมเซฟแชทอัดหน้าแจ็คไว้อ่ะ15 นาทีกว่าๆมีแต่แชทไม่มีรูปภาพอะไรแต่มี15 นาทีกว่าๆที่โมแชทคุยกับใครอยู่และอัดหน้าไว้
มันบันทึกหน้าจอมันกดบันทึกหน้าจอแล้วก็เลื่อนแชทไปเรื่อย
มันหน้าจอ เลื่อนไปเรื่อยๆ15 นาทีมึงคิดดูสิยาวเท่าไหร่
ๆยาวดิโหน่าจะโอ้โห แล้วมันบันทึกไว้ทำไมเรื่อง
แต่ไม่ใช่แค่คนนี้คนเดียวนะอีกหลายคนอ่ะมันบันทึกไว้ ทุกคนเลยมันเขียนไว้ทุกคนเลยอันนี้เป็นอย่างนี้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 มันเขียน
อันนี้คือบันทึกตอนที่โมยังมีชีวิตอยู่ในเวลานั้นใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วบันทึกตอนที่มีคนอีกคนหนึ่งที่มาเสนอ ที่จะให้ดูแลว่าจ่ายให้เดือนละ120,000
ที่มึงพูดให้มึงเล่าให้กูฟังเมื่อกี้
ก็อันนั้นอ่ะก็มีอยู่ในนั้น
โอ
แล้วเขาก็
้
คือเมื่อกี้ที่กูคุยนะก่อนที่มึงเข้ามานะตอนก่อน2 ชั่วโมงที่แล้วกูไลฟ์อยู่เมื่อกี้
เออเออเออ
กูก็คุยอยู่ว่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวกูว่าแตงโมเนี่ยไม่ใช่เด็กน้อย แตงโมไม่ใช่เป็นเด็กอนุบาล ที่ ไม่รู้เรื่องอะไร
เออ
บางทีเราก็อาจจะเข้าใจได้ว่าชีวิตเราอ่ะบางทีชีวิตเราก็ลำบาก แล้ว เราอาจจะต้องทำอะไรที่ทำให้เราอ่ะไปต่อได้
ครับ
ไอ้กติกอ่ะพอกูเจอหลักฐานว่าไอ้กติกอ่ะรับงาน 100% เนี่ย แล้ว สิ่งที่กูตั้งคำถาม กับทุกคนและตัวเองว่า แตงโมรู้หรือเปล่าว่ากติกรับงานแบบนี้ หนึ่ง สมมติขึ้นเรือแล้วอ่ะขึ้นเรือแล้ว แล้วจะให้แตงโมต้องย้ายเรือขึ้นไปเรืออีกลำหนึ่งที่
เออ ไอ้เรืออีกลำหนึ่งอืม
มีแต่พวกคนแก่ๆนักการเมืองก็ตามหรือไอเสีย อุบาทก็ตาม
อืม
และโดยที่เราจะให้ผู้หญิงโดดเดี่ยวขึ้นเรือลำนั้น
อืม
แล้ว ผู้หญิงคนนั้นอายุ38 39แล้วอ่ะก็แสดงว่าเขารู้อันไหนที่ถูกอันไหนที่ไม่ถูก
อืม
สิ่งที่กูงงว่าเฮ้ย ตอนที่เขาสั่งให้แตงโมขึ้นเรือลำนั้นอะแตงโม รู้หรือยังว่าแตงโมถูกรับงานอะไรหรือขึ้นเรือลำนั้นไปแล้ว แล้วบอกว่าจะถ่ายรูปภาพแต่พอขึ้นไปปุ๊บเรือลำนั้นไปออกอีกทางหนึ่งแล้วแตงโม โวยวายขึ้นมาและมีการทำร้ายขึ้นมา
เออ
อะไรแบบนี้หรือเปล่า
อ่า เออกูคิดเหมือนมึงเลยคิดเหมือนกันเลยคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เลยคิด
เพราะว่า คือเราจะให้เขาขึ้นเรือลำนั้นน่ะ มันไม่ใช่เด็กอนุบาลที่เราต้องแบบเฮ้ย
ใช่ต้องมึงให้กูขึ้นไปทำไมให้กูไปกับใครเออเออเออ
ลูกมาขึ้นมานี่นะ มีขนมมีนี่มีนู่นนั่นขึ้นมาเลยอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ใช่
อ่ามันไม่ใช่เด็กน้อยแล้วอืม
คือมาเขาอายุแล้วอ่ะเขาอายุเกือบ40แล้วเขาก็รู้แต่
เออ
คนที่รู้จริงๆนะคนที่รู้จริงๆนะ 100% เนี่ย ไอ้เบิร์ด